ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากถึงน้องเบส อรพิมพ์นะคะ น้องเบส อรพิมพ์นักพูดที่ ที่มีข่าว ตอนนี้ข่าวของเธอดังสองสามวันละ ก็ติดตามอ่านเรื่องราวของเธอนะคะ จริงๆไม่รู้จักว่าเธอเป็นใคร ทำอะไร มีประวัติยังไง ไม่เคยรู้อะค่ะ แต่ที่ ที่ทำให้แบบน่าสนใจและก็ติดตามข่าวเธอ เพราะว่ามีข่าวออกมาว่า อ๋อได้ดูคลิปไม่ข่าวและคลิปนะคะ และได้ได้ได้ดูคลิปที่เธอพูดหลายครั้ง พูดถึงคนอีสานนะคะ บอกว่าคนอีสานไม่รักในหลวงนะ แล้วก็พูดกับน้องน้องน่าจะเป็นนักเรียนนะคะ ที่นั่งฟัง บอกว่า แปลกที่คนอีสานไม่รักในหลวง คุณรู้ได้ไงว่าคนอีสานไม่รักในหลวง ใครๆก็รักในหลวง และตัวฉันเอง พี่เองก็เกิดทัน ถึงน้องเขาไม่เกิดทัน เขาก็ได้อ่านข่าวติดตามข่าว คือพูดบอกตรงๆว่าเสียความรู้สึกในวินาทีที่เราสูญเสียในหลวง ในหลวงเพิ่งเสีย แล้วคุณเธอก็มาพูดแบบเนี้ยทำให้คนไทยแตกแยก บอกเลยนะคะ รู้สึกไม่ดีกับคุณมาก ใครก็ได้ฝากไปถึง ขอเถอะ ถ้าคุณจะเป็นนักพูดแบบเนี้ย มันไม่ใช่มืออาชีพค่ะ คุณพูด พูดเอาดีเข้าตัวเอง ใช่ไหม พูดเรื่องในหลวง พูดเรื่องสถาบัน มัน มันไม่ควรนะคะ ในวินาทีนี้คนไทยต้อง คุณพูดยังไงก็ได้ เพราะคุณเป็นนักพูด พูดให้คนไทยรักกัน พูดให้ ให้คนไทยสามัคคีกันในวินาทีนี้นะคะ เพราะเราเพิ่งสูญเสียในหลวง แต่แต่ขอโทษคือไม่ได้ใส่ใส่ชุดดำไว้ทุกท่าน เพราะใส่เป็นบางวัน เพราะ เพราะว่าไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วก็ทำงานด้วยนะคะ ทีนี้ก็คือจะบอกคุณเบสว่า หยุดพูดเถอะค่ะ คุณหยุดเป็นนักพูดไปเลย คุณไม่ต้องพูดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ คือไม่ต้องมาทำอาชีพพูดเพื่อเอาเรื่องของในหลวงมาพูดนะคะ ทำให้คุณมีอาชีพ แล้วก็ดูถูกคนคนอื่นๆ โดยเฉพาะคนภาคอีสานนะคะ ฉันรักในหลวงค่ะ ดูนะคะ ถึงฉันไม่ได้ใส่ชุดดำ แต่ฉันมีนี่ค่ะ แล้วก็เข็มกลัดเนี่ยที่ฉันรักมาก บอกไว้เลยว่าฉันรักในหลวง และฉันก็เป็นคนอีสานนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ